สวัสดีค่ะน้องๆทุกๆคน Hi guys, welcome back to my channel. อ้าววันนี้พี่ติ๋มก็จะมาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ เรื่องของพี่ติ๋มเองนะคะ ว่าเจอสามีคนแรกได้ยังไง แล้วก็ end up แต่งงานกัน ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ซึ่งการเจอกันครั้งแรกของแฟนคนแรกนี่ เป็นการบังเอิญมากกว่าค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ น้องๆจำได้ใช่ไหมคะว่าพี่ติ๋มเคยเล่าให้ฟังว่าพี่ติ๋มมีเพื่อนอยู่สี่คนสองคนเป็นคนเกาหลี อีกสองคนเป็นฟิลิปปินส์ซึ่งหนึ่งในนั้นฟิลิปปินส์เพื่อนพี่ติ๋มเล็บมืออีกข้างทำเสร็จอีกข้างยังไม่เสร็จ ซึ่งเพื่อนพี่ติ๋มคนนี้น่ะเขาเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่กับแฟน ซึ่งอพาร์ตเมนต์นั้นมันมีอยู่สองชั้นนะคะ แฟนพี่เอ้ยเพื่อนพี่ติ๋มอยู่ชั้นล่าง แล้วแฟนพี่ติ๋มคนนั้นน่ะอยู่ชั้นบน ซึ่งเป็นห้องตรงข้าตรงตรงกันเลยค่ะ ซึ่งวันนั้นน่ะ เรากับเพื่อนๆก็ตั้งใจจะทำกับข้าวกินก็ต้องไปเจอกันที่อพาร์ตเมนต์เพื่อนฟิลิปปินส์คนนั้น เราก็เลยไปทุกคนไปหมดทั้งหมด 5 คน เพราะว่าเราจะเป็นสนิทกันแค่ 5 คนเท่านั้น แล้วก็พากันไป ซึ่งไปวันนั้นก็เจอแฟนพี่ติ๋มซึ่งเขาเพิ่งย้ายมาจาก Korea บอกเลยค่ะว่าเขาจะชอบผู้หญิง Korea ไม่ใช่คนไทยหรือคนฟิลิปปินส์เพราะว่าเขาไม่เคยไปเมืองไทย เขาเคยไปแต่Korea เขาก็เลยชอบพวกผู้หญิงเกาหลี ซึ่งบอกเลยว่าเราไม่ใช่เป็นผู้หญิงในฝันของเขาเลยค่ะ เขาก็เลยชอบเพื่อนเรา ซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกนะคะว่าเขาชอบใคร แต่เราก็รู้แล้วว่าเขาชอบเพื่อนเราเพราะหลังจากเพื่อนฟิลิปปินส์แนะนำให้รู้จักกัน เขาก็จะคุยแต่กับผู้หญิงคนนั้น ซึ่งเพื่อนเราคนนั้นก็แต่งงานเขาก็มีสามีอยู่แล้ว มีอยู่ห้าคนก็มีเราคนเดียวที่ว่ายังไม่มีผัวกับเขา นอกนั้นเขามีกันหมด ซึ่งตอนนั้นน่ะ เราก็ประมาณ26 27ค่ะ และอีกอย่างเราก็ซื่อบื้อ คือซื่อมากค่ะ เป็นคนที่ซื่อ จะเรียกว่าโง่เลยดีกว่า ซื่อจริง ๆ ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวไม่บอกเลยค่ะว่าไม่ทันคนจริง ๆ ใครพูดอะไรเชื่อหมด เพราะเราคิดว่าทุกคนเขาพูดความจริง เพราะว่าเราเวลาพูดอะไร หรือเราอะไรไปเราจะพูดความจริง เราจะเป็นคนที่ไม่โกหกจะหาเรื่องโกหกคนนี้น้อยมากจริง ๆ ค่ะ อย่างเราแต่งงานเนี่ย เราจะโกหกผัวเรื่องเวลาเราไปช้อปปิ้งเราจะโกหกเรื่องราคา อันนี้เราโกหกค่ะ แต่เรื่องอย่างอื่นน่ะเราจะไม่ค่อยมี เพราะว่าเราเป็นคนที่ปิดสีหน้าไม่ได้ค่ะ ถ้าเราพูดโกหกปุ๊บสามีจับได้ทันทีว่าเราโกหก เพราะว่าหน้าเรามันบอกเลยค่ะว่าเรากำลังโกหก ซึ่งเขาก็รู้นะคะ มาค่ะ พอเพื่อนฟิลิปปินส์แนะนำให้รู้จักกับแฟนคนนั้นใช่ไหมคะแล้วก็เออวันนั้นพอดีเขาก็ลงมาทานข้าวอะไรด้วยคุยกันคุยกันไป เราก็ไม่ได้สนใจ เพราะว่าเขาก็เพียงแต่เราดูเขาว่าโอ้โห ผู้ชายคนนี้หล่อมาก และเขาก็อีกอย่างเขาก็อายุ 9 ปีน้อยกว่าเรา เราก็เลยแบบว่าอ่ะ ก็ช่างเถอะเราก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไร พอกินข้าวเสร็จก็เลยพากันไปเดินที่มอ ซึ่งการไปเดินที่มอตอนนั้นน่ะ เพื่อนพี่ติ๋มคนเกาหลีที่ว่าเขา สนใจนะ นางก็ไม่ได้สนใจผู้ชายคือว่านางจะเดินเชิดๆสวยๆตามสไตล์ของนาง นางจะเป็นคนนิสัยอย่างนั้นเหมือนกับว่ากูสวยเลือกได้ ถามว่านางสวยไหมนางก็เป็นผู้หญิงธรรมดา แต่เขาเป็นน้องๆก็รู้ว่าโคเรียเป็นคนผิวขาวอยู่แล้วพอผิวขาวแต่งหน้าเข้าไปมันก็จะดูสวยงามนางก็เลยเป็นแบบว่าเดินเชิดๆซึ่งไม่เดินกับผู้ชายคนนี้ แล้วเราก็เดินเราก็เห็นแล้วเราก็เลย คิดสงสารว่าเฮ้ยทำไมปล่อยให้เขาเดินตัวเองคนชวนเข้ามาแต่กลับปล่อยเขาเดินเหมือน เราเห็นแล้วมันเหมือนกับว่า ไม่ให้เกียรติกันนะเอาน้องๆเอาอย่างนี้ดีกว่าเรา ในสายตาพี่ติ๋มนะคะมันทำให้เราดูว่าเอ้ยเหมือนไม่ให้เกียรติกันเราก็เลยไปดึงแขนเข้ามาว่าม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 าเดินกับฉันนี่เราก็เลยดึงเข้ามาเดินด้วยเราก็เลยเดินคู่กันเราก็ไม่ได้พูดอะไรนะน้องๆหรอกเพียงแต่เราเดินคู่กันไปเฉยๆจนกระทั่ง พอช้อปปิ้งอะไรเสร็จเราก็กลับมาบ้านก็ต่างคนต่างแยกย้ายพอรุ่งเช้ามาเพื่อนฟิลิปปินส์ ก็โทรมาหาเราบอกว่าเอ้ยคนนี้เขาชอบเธอนะเขาบอกว่าเธอนิสัยดี เราก็เลยถามว่าเอาเขาไม่ชอบเพื่อนคนนั้นเหรอ เขาก็ว่าไม่เพราะว่าเขาว่าเขาไม่ชอบผู้หญิงนิสัยแบบนั้น ซึ่งเราก็โอเคพอเขาชอบเราเราก็ดีใจว่าผู้ชายหล่อชอบใช่ไหมคะแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรก็คือว่ารู้ว่าเขาชอบแต่เราก็ไม่ได้สานต่ออะไรไปเพราะว่า เราตอนนั้นน่ะ บอกไม่ถูกว่า ในชีวิตเราต้องการอะไรต้องการมีแฟนหรือเปล่าเราก็บอกไม่ถูกค่ะคือว่าเราไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงกับผู้ชายไม่รู้ว่าจะไปจีบกันยังไงดีวะคือว่ามันก็เป็นสิ่งที่แปลกๆใหม่ๆสำหรับเราเราเองก็ กูต้องทำตัวยังไงวะ คือมัน ก็เขินอยู่นะคะพอเจอหน้าเขาพูดอะไรไม่ออกนั่งตัวแข็งเราก็เลยอ่ะปล่อยไปตามบุญตามกรรมดีกว่า ก็หลังจากนั้นมา ก็ได้ยินข่าวว่าเขาไปจีบผู้หญิงคนใหม่ เป็นเด็กคนไทยซึ่งเด็กผู้หญิงคนไทยคนนี้หน้าตาดีมากค่ะเขาเป็น สวยหุ่นดี แต่น้องคนนี้เข้ามาอยู่ที่อเมริกาตั้งแต่เป็นเด็กๆเพราะฉะนั้นสำเนียงของเขาจะกลายเป็นฝรั่งไปหมดซึ่งพี่ติ๋มก็รู้จักกับแม่เขานะคะซึ่งแม่เขากับพี่ติ๋มเนี่ยจะถูกกันนะคะตอนนั้นตอนแรกๆยังไม่รู้จักกับแม่เขานะคะเรามารู้จักทีหลังว่า เรามารู้จักทีหลังหลังจากเราแต่งงานแล้วเราถึงรู้ว่าโอ้ พี่น้าคนนี้น่ะเป็นแม่ของเด็กคนนั้นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อนะคะ ซึ่งเขาก็คบเด็กคนนั้นแล้วก็อ่ะเราก็ไม่ได้ใส่ใจใช่ไหมคะเพราะตอนนั้นมันไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีความรู้สึกอะไรเพียงแต่ว่าชอบแค่นั้นก็ ประมาณปี2ปีมั้ง ก็เลยเราก็เลยเริ่มมาเจอกันอีกครั้ง อะค่ะ โทษทีนะคะน้องๆ มาค่ะทีนี้จุดเริ่มต้นอะไรที่ทำให้เรา เริ่มได้กลับมาคบกันอีกครั้ง เรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่า น้องๆจำได้ใช่ไหมครับพี่ติ๋มเคยเล่าให้ฟังว่ามีพี่สาวคนหนึ่งที่พี่ติ๋มเคยไปอยู่ด้วยเป็น roommate ที่พาไปสอบ American Citizen พี่ติ๋มก็ย้ายออกจากบ้านแกสาเหตุที่ย้ายออกมาก็เพราะว่าแกมีลูกชายแล้วทีนี้ลูกชายเขาก็มีฟงมีแฟนแล้วบางทีเขามีเพื่อนเยอะๆมาที่บ้าน มันบ่อยครั้งเราก็เลย ไม่อยากจะอยู่เพราะว่ามีเด็กผู้ชายมาที่บ้านเยอะ เราก็เลยขอพี่เขาย้ายออก ซึ่งเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะ พี่เขาก็ไม่ว่าอะไร พอเราย้ายออกมาเราก็มา มี roommate คนหนึ่ง ซึ่งพี่คนนี้แกก็มีลูกสาว คนหนึ่งแล้วก็ลูกชาย ซึ่งเราก็รู้จักเขาทั้งหมดนะคะ แกก็เลยว่าติ๋มมาอยู่เป็นเพื่อนพี่หน่อยเพราะว่าลูกแกย้ายออก แกเลยต้องการ ให้คนมาช่วย เพราะว่าพี่สาวคนนี้แกทำงานขาย Mary Kay แค่นั้นค่ะ แล้วก็ทำงานพาร์ทไทม์ซึ่งมันก็ไม่พอที่จะใช้จ่าย ค่าบ้านอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง แกเลยชวนเรามาเป็น roommate ซึ่งตอนนั้นเรากำลังหาที่อยู่พอดี เราก็เลยเออโอเคโอเค อยู่เพื่ออยู่ชั่วคราวเผื่อเราได้ที่อะไรใหม่ ซึ่งณตอนนั้นน่ะ เราไม่รู้เลยค่ะว่าพี่คนนี้แกกลับไปรู้จักกับแฟนเรา ซึ่งแกก็ไม่รู้แล้วนะคะว่าพี่ติ๋มรู้จักผู้ชายคนนั้น แกบอกรู้แต่ว่าแกมาที่บ้านแกบอกว่าติ๋มพี่มี roommate คนหนึ่ง you จะโอเคหรือเปล่า แล้วก็เอาก็แล้วแต่พี่คือบ้านพี่ แกว่าเป็นผู้ชายนะเราก็โอเคค่ะแกว่าเป็นทหารเราก็โอเค ไม่เป็นไรพี่เอามาเถอะ ซึ่งตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเป็นใคร พอเราไปทำงานกลับมา เราก็เลยเห็นแล้วว่าอ้าว คือคนนี้นี่เอง นี่แหละค่ะคือจุดที่ทำให้เราเริ่มจีบกัน เริ่มคบกัน ซึ่งเราก็เริ่มคบกัน การคบกันนี้ เราเองก็ บอกง่ายๆเลยว่าเราทั้งรักทั้งหลงตาบอดเลยค่ะน้องๆ ซึ่งพี่ติ๋มอยากจะเตือนสติน้องๆทุกๆคนนะคะว่าถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้ ถ้าคุณ ไปรักใครหลงใครจนคุณหน้ามืดตามัว สิ่งเดียวที่คุณต้องทำได้ต้องช่วยตัวเองคือ ดึงสติตัวเองให้กลับคืนมา อย่าปล่อยให้ ความรักมันครอบงำจนคุณต้องยอมเขา เพราะคุณรักเขามาก ซึ่งการกระทำอย่างนี้จะทำให้เราตกเป็นเบี้ยล่าง จะทำให้เราเป็นเหยื่อ ซึ่งเขา จะทำต่อเราไม่ดี ซึ่งมันก็เกิดขึ้นกับพี่ติ๋ม ณ ตอนนั้นน่ะเราไม่ได้รู้หรอกค่ะ เรายังไม่มีสติอะไร คือว่าเรารักมากหลงมาก ก็ เขาก็เริ่ม มีชู้ ซึ่งชู้ที่เขามีก็กลายคือเด็กผู้หญิงคนไทยคนนั้นเขากลับไป คล้ายๆว่าเขาเลิกกันก็จริงค่ะ แต่บางครั้งเขาก็แอบเจอกัน ลับหลังเรา ซึ่ง ตอนนั้น ทำไมเรารู้เหรือคะเขาก็บอกให้เราตรงเขาบอกตรงๆเลยค่ะว่าเขาไปเจอผู้หญิงคนนั้นมา ซึ่ง มันขึ้นกับตัวเราเองนะคะว่าเราจะตัดสินใจคบต่อหรือเลิกแต่ตอนนั้นอะเรารักเขามาก รักจนแบบว่าให้อภัยก็ไม่ได้ใส่ใจเขาเราก็บอกเขาว่าทีหลังอย่าทำอีกได้ไหมเขาว่าไม่ทำเราก็เชื่อเขา ซึ่ง เราไม่รู้หรอกค่ะว่าช่วงที่ เรากับเขาคบกันน่ะเขาก็คบเด็กคนนั้นด้วยคือว่าไปไปมามา และทีนี้อ่ะ เรื่องมันมีอยู่ว่า เราจับได้อีกครั้ง เพราะว่าเราจับสาเหตุที่เราจับได้นี่ มันบอกไม่ถูกค่ะน้องๆเหมือนกับว่าผู้หญิงเรามันจะมีเซนส์นะคะบอกว่า เราไม่รู้ค่ะไม่รู้คิดยังไงก็เลยถามขึ้นมาเขาก็บอกเราตรงๆว่าเขาไปเจอผู้หญิงคนนั้นมาเราก็ถามเขาว่าไหนบอกว่าเลิกกันเขาว่าก็เลิกกันแล้วไง เขาพูดอย่างนี้แต่ผู้หญิง น้องคนนั้นเขาก็รู้นะคะว่าแฟนเรากำลังคบกับเราอยู่แต่เขาก็คบกับแฟนเราต่อคือว่าเขาก็ไม่ได้สนใจ อย่างว่าล่ะค่ะเราพอรักเขามากเราก็เลยตกกลายเป็นเหยื่อ ทำให้เขาสามารถทำอย่างนี้กับเราได้น้องๆคะดึงสตินะคะตอนนั้นเราไม่มีสติสตังหรอกค่ะ ก็เลยคบกันไปเรื่อยๆจนกระทั่ง แฟนเราก็เลยไปซื้อบ้าน พอซื้อบ้านเสร็จเราก็ย้ายไปอยู่กับเขาใช่ไหมคะซึ่งการย้ายไปอยู่กับเขาเนี่ย เราก็หารู้ไหมว่า เขาไม่ใช่คบแต่กับเด็กผู้หญิงคนไทยคนนั้นคนเดียวนะคะเขายังมีอีกคนใหม่ด้วยเป็น ตอนนี้เป็นเด็กโคเรียซึ่งเขาก็คบเด็กโคเรียคนนี้ ก่อนที่เขาจะมาเดทกับเราเขาคบกับเด็ก โคเรียแล้วก็เด็กผู้หญิงคนไทยซึ่งเราไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงโคเรียเลยเรามารู้ได้ก็ตอนเพราะว่าเด็กผู้หญิงโคเรียมันโทรมาที่บ้านเลยค่ะ ไอ้เราก็งงแล้วว่าเฮ้ยบ้านเราบ้านเพิ่งซื้อและเด็กคนนั้นมีโทรศัพท์ที่บ้านได้ไงก็แสดงว่าผู้ชายต้องให้ผู้หญิง และเด็กคนนั้นโทรมาเราก็เลยถามว่าเธอเป็นใครและเด็กคนนั้นก็บอกนะคะว่าเป็นแฟน โอ้ยเราก็ตกใจแล้วว่าเฮ้ย แล้วเราก็เลยถามเขา เชื่อไหมคะน้องๆว่า พอเราถามเขาเขาโกรธเรามากจนทะเลาะกัน เราบอกให้เขาเลิกซึ่งเขาว่าเขาจะเลิกกับเด็กผู้หญิงคนนั้น อันนี้เขาบอกนะคะแต่กับเด็กผู้หญิงคนไทยเขาไม่ได้เลิกแต่เขาก็เลิกกับผู้หญิงโคเรียตามที่เขาบอกเราอันนี้เขาเลิกกันจริงๆค่ะเพราะว่า เราไม่เคยเห็นเด็กผู้หญิงโคเรียคนนั้นโทรมาเลยซึ่งเราคบกันมาเรื่อยๆ จนกระทั่ง มันถึงขีดที่ว่าเฮ้ยไม่ไหวละ อะไรที่ทำให้พี่ติ๋มเลิกกับเขา มันมีมาวันหนึ่งเราทะเลาะกันใช่ไหมครับเขาก็เลยไปเที่ยวกับเพื่อนผู้ชายด้วยกันซึ่งเพื่อนเขาก็มานอนที่บ้านปรากฏว่าคืนนั้น มีแต่เพื่อนกลับมาแต่เขาไม่กลับ เราก็นอนไม่หลับเราก็เลยถามเพื่อนเขาว่าเอาแล้วแฟนเราไปไหน เพื่อนมันก็อึกอักอึกอักเราก็พอจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าอาการอย่างนี้แสดงว่ามันเขาต้องไปกับผู้หญิง ซึ่ง เราก็ไม่ถามต่อ บอกเลยค่ะว่าเรานอนร้องไห้ ว่าเราก็ถามตัวเองว่าเฮ้ยกูทำอะไรผิดวะ ทำไมต้อง treat เราอย่างนี้ทำไมต้องเล่นชู้อะไรสารพัด ทั้งที่บอกว่าจะไม่ทำ เราก็นอนร้องไห้นะคะน้องๆจนทั้งตื่นเช้ามาเราก็นอนหลับตื่นเช้ามาเขากลับมานะ พอเขากลับมาน้องๆเชื่อไหมคะว่าพี่ติ๋มไม่ถามเลยว่าเธอไปไหนมาไปกับใคร เราใช้วิธีเงียบเลยเพราะว่า เราไม่อยากไปทะเลาะด้วยคือว่าทะเลาะไปก็ไม่มีประโยชน์ เราก็เลยเงียบ ช่วงที่เราเงียบเนี่ยเรากำลังตัดสินใจว่า เราจะทำยังไงกับชีวิตตัวเองและเราจะ รับมือกับเหตุการณ์อย่างนี้ยังไงพอกำลังคิดอยู่ดีๆเพื่อนผู้หญิงคนไทยโทรมาหาบอกว่าไอ้ติ๋ม มาที่นี่ตอนนี้ เราก็ถามว่าพี่ทำไมเหรอ ซึ่งน้องๆคงจำได้ใช่ไหมคะพี่ติ๋มเคยพูดเกริ่นๆเรื่องนี้มาก่อนเพื่อนแกก็โทรมาถามว่าแกต้องมาแกโทรมาบอกว่าแกต้องมาที่นี่นะ เพราะว่าแฟนแกมันอยู่กับผู้หญิง เราก็ถามพี่เขานะว่าพี่ผู้หญิงเป็นไงแกว่าโอ้โหสวยผมหยิกยาว หุ่นดีเราก็พอเขาพูดแค่นี้เราก็ใจหายแล้วก็โอ้ยกู เราก็ไม่ใช่ว่าคนสวยอะไรกูจะไปสู้รบตบมือเขาได้หรือเปล่าวะนี่เราไม่ได้เราคงจะไม่สวยเหมือนเขาแล้วแหละเขาถึงนอกใจเราเราคิดอย่างนี้ใช่ไหมครับ เพื่อนพี่คนนั้นบอกว่ามาเถอะมาดูเอาเองเราก็เลยอยากตัดสินใจไปดูก็เลยตัดสินใจไปจริงๆค่ะน้องแล้วขับรถไป แล้วก็เดินเข้าไปเราก็เห็นเขานั่งคู่กันซึ่งพี่คนนั้นน่ะที่โทรตามเราเขาก็นั่งเก้าอี้ติดกับแฟนเรา เราก็เลยไปแล้วก็นั่งข้างๆซึ่งพอเราไปถึงปุ๊บเขาลุกขึ้นไปเต้นรำด้วยกันเราก็เห็นแล้วล่ะผู้หญิงคนนั้นคือใครเราก็อ๋อยายคนนี้เองซึ่งผู้หญิงคนนี้ที่เราเห็นน่ะเป็นผู้หญิงรุ่น พี่คือว่าอายุมากกว่าเราประมาณ 10-20 ปีเลยล่ะ ซึ่งเราก็เห็นแล้วเราก็อ๋อยายคนนี้เองเพราะพี่ติ๋มเคยเห็นผู้หญิงคนนี้มาก่อนแล้วเราก็รู้กิตติศัพท์เขาว่าเป็นคนแบบไหนแล้วก็อ๋อยายนี่เองนี่เหรอ อย่างนี้ก็ยังไปกับเขาเหรือวะเราคิดอย่างนั้นนะเราก็นั่งซึ่งตอนที่เรากำลัง นั่งอยู่กับพี่คนนั้นก็มีผู้ชายมาชวนเราไปเต้นซึ่งผู้ชายคนนั้นก็เป็นเพื่อนกับเราเองเราก็รู้จักผู้ชายคนนี้ตอนที่เราเป็นบาร์เทนเดอร์นะคะเขาก็บอกว่าเฮ้ยแฟนเธอไปเต้นกับผู้หญิงเธออยากแกล้งไหมไปเต้นกับฉันให้เขาหึงไหม เราก็คิดจะเอ๊ะมันจะดีหรือเปล่าวะการทำอย่างนี้มัน เราก็เอ๊ะเต้นก็เต้นว่ะ อยากรู้อยากให้มันเราไปเต้นซึ่งเราต้องที่สาเหตุที่เราไปเต้นเพราะเราต้องการให้แฟนเราเห็น ว่าเราอยู่ที่นี่นะพอเขาเห็นเราปุ๊บเขารีบคว้าผู้หญิงคนนั้นออกจากร้านอาหารไทยไปเลยออกไปเลยค่ะซึ่งพอเขาออกไปเราก็ไม่มีกระจิตกระใจที่จะอยู่ต่อ มันไม่มีความสุขแล้วเราก็มีแต่คิดเราก็เลยบอกพี่คนนั้นว่าเราขอกลับได้ไหมซึ่งแกก็เข้าใจนะว่าสถานการณ์อย่างนั้นเราคงอยู่ต่อไม่ได้แกว่าเอองั้นกลับบ้านก็แล้วกันแกก็บอกว่าแกก็อย่าไปทะเลาะเขานะไอติ๋มเราก็เออคงไม่ทะเลาะหรอกคงไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเพราะ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็กลับมาบ้านนะน้องๆปรากฏว่าเขาไม่กลับมาบ้านทั้งคืนเลยคือว่าเขาไปนอนกับผู้หญิงคนนั้นเลย เราก็นอนร้องไห้อีกคืนที่สอง แล้วก็ถามตัวเองว่าโอ๊ยกูจะทำยังไงดีวะ โวยวายถ้าโวยวายไปจะมีประโยชน์อะไรหรือเปล่า ทะเลาะกันก็ไม่มีประโยชน์จะไปถามให้เขาว่าเลือกระหว่างเรากับผู้หญิงคนนั้นเราคงได้คำตอบแล้วแหละว่าเขาคงไม่เลือกเราเพราะถ้าเขาเลือกเราเขาคงไม่เจ้าชู้ไปกับผู้หญิงคนอื่นคำตอบมันก็มีอยู่แล้วให้เราเห็นเราก็เลยว่าเอ้ย กู ปล่อยอย่างนี้แหละเราก็เงียบเราใช้วิธีเงียบอย่างเดียวคือเราไม่ทะเลาะเราไม่พูดด้วยเราเฉยเลยช่วงที่เราเฉยเนี่ยเราพยายาม ถามตัวเอง ถามใจตัวเองว่าจะทำยังไงเลิกดีหรือเปล่า เราก็เลยนั่งคิดนะน้องๆบอกเลยว่าคืนนั้นนอนไม่หลับก็เลยนั่งคิดว่า ถ้าเราเลิกกับเขาไปเนี่ย เราจะทำใจได้ไหม เราก็ถามตัวเองเราคำตอบคือว่าทำได้ เราก็ถามตัวเองต่อนะคะน้องๆคือว่ามีคำถามหลายคำถาม แล้วเราก็ถามต่อว่าถ้าเลิกกันแล้วเขาต้องไปกับผู้หญิงคนใหม่แล้วเราก็ต้องเห็นเพราะมันเป็นเมืองเล็กๆซึ่งคนไทยอะไรก็รู้จักกันหมด เราจะทนได้ไหมถ้าเห็นเขากับผู้หญิง เราก็บอกว่าเราทนได้แต่เรื่องเจ็บมันเจ็บแน่นอนนั่นแหละค่ะแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเราเลิกกันแล้วคำตอบเรามีคำตอบคำถามที่พี่ติ๋มถามตัวเองปรากฏว่าเรามีคำตอบหมดผลสุดท้ายสิ่งที่ทำให้พี่ติ๋มตัดสินใจ เลิกจริงๆคือว่า เราเริ่มมารักตัวเองดีกว่าหันมาดูตัวเองดีกว่าว่า เธอถ้าขืนอยู่ต่อไปกับเขาเราไม่มีความสุขแน่เพราะรู้สึกว่า มันไม่มีความสุขเลยในชีวิตที่อยู่กับเขา มีแต่ร้องไห้มีแต่เขาทำให้เราเจ็บ เราก็คิดนะคะว่าถ้าเราย้ายออกไปก็หมายถึงว่าเราต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่เราต้องหาบ้านอยู่ใหม่ซึ่งทุกอย่างต้องเริ่มต้นใหม่หมด ซึ่ง เราว่าเราทำได้ไหม เราก็คิดเราก็คำตอบเราก็คือว่าเฮ้ยก่อนที่เราจะเจอมันน่ะเราก็เคยเป็นโสดมาก่อนแล้วเราก็ทำงานเลี้ยงตัวเองมาตลอดแล้วก็อยู่ได้นี่หว่า พอคิดได้อย่างนี้ปุ๊บ เราเลิกเลยก่อนที่เราจะเลิกพอดีเขากลับมาถึงบ้านตอนเช้าเขามาบอกเราเลยนะคะน้องๆว่าเขาจะไป TDY 2 เดือนเขาบอกว่าพอเขากลับมาเนี่ยก่อนที่เขาจะกลับเขาต้องการให้เราย้ายออกแล้วก็บอกเขาว่าโอเคน้องๆเชื่อไหมคะว่าเราไม่ทะเลาะเขาเลยนะเขากลับมาแล้วก็เฉยๆเราไม่ทะเลาะเลยเราเลือกที่จะไม่ทะเลาะเพราะว่าเราตัดสินใจแล้วว่า เราจะเลิกแล้วเราจะไปทะเลาะก็ไม่มีประโยชน์เราก็เลยขี้เกียจทะเลาะเราว่าไม่ทะเลาะดีกว่า เพียงแต่เรารู้ว่า เพียงแต่ตอนนั้นน่ะ เราเริ่มคิดถึงตัวเอง เริ่มห่วงตัวเอง ซึ่งถ้าน้องๆอยากทราบว่าต่อไปจะเป็นยังไง คลิปหน้านะคะ ค่อยเจอกันคลิปหน้าค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ซึ่งอาทิตย์หน้าเรามาเจอกันนะคะว่าพี่ติ๋มจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงมายังไงถึงได้กลับมาแต่งงานกันอีก บายค่ะ